มาเดี๋ยวป้ามารับนะคะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยเราถามความรู้สึกเลยเป็นไงกินข้าวมายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เขามีไมค์มา
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้ได้กลับมาเจอแฟนๆในช่อง Act Channel ด้วยจูเนียร์รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับยิ่งมาที่สยามพารากอนนี่ก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณช่องแอคด้วยนะครับที่มีงานดีๆออกมาแบบนี้ครับ
นะ
เอาขอเสียงให้จูเนียร์หน่อยแล้ว
โอ้โห
แหม
มายังอยากได้
เรียกว่าเป็น step อยู่แล้ว
ใช่นะคะแล้ววันนี้ที่จูเนียร์เอามาประมูลคือ
แจ็คเก็ตครับผม
แจ็คเก็ตเสื้อตัวนี้แจ็คเก็ตตัวนี้มีประวัติยังไงครับ
ประวัติอย่างนี้ก็คือเนี่ยยังไม่ได้ซักครับผม
เออ อ่าหนึ่งยังไม่ได้ซักนะคะ
อืม
โอ้ กลิ่นจูเนียร์ติดเสื้อเลยค่ะ
เป็นยังไงครับ
ยังหอมอยู่ยังหอมอยู่
ใส่ใส่ไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ซักครับ
ครับ
อื
ใช
ม
่
ใส่ไปหนึ่งครั้งซื้อมาไม่ไม่ได้ซักด้วย
แต่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้างในไม่มีราไม่มีอะไรนะครับเพราะผมไม่มีเหงื่อครับไม่ได้ออกอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ อ่า ไม่มีเหงื่อด้วยยืนยัน
ใช่
นะคะรักเสื้อตัวนี้มากแค่ไหนคะ
ตัดหัวไปเลยตัดหัวให้เลยอ่ะโอ้โห
อ๋อ
ไม่คือเนี่ยเนี่ยอยากจะเอามาให้เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับแล้วก็
ค่ะ
คือที่เนี่ยเอาเงินไปประมูลเพื่อช่วยเพื่อช่วยสร้างบ้านให้คนประสบภัยภาคใต้ครับ
อื ม
เรียกว่าอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมทำบุญกัน
คนละบาทสองบาทรวมๆกันก็คงจะเอากี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วเดี๋ยว
รวมๆกันก็คงจะถึงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาจะแบ่งเสื้อจูเนียร์ไปยังไงอะคะเอาไปคนละชิ้นส่วนเงี้ยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเราล็อกได้ออกไง
โอ้ลำบากนะคะน้องวินนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีคะจู
ครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
เนียร์ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่ะพี่นนุ่นห้าร้อยอ่ะพี่นนุ่นห้าร้อย
มาพี่ขึ้นห้าร้อย
ห้าร้อย
โอเคผมไม่พูดดีกว่า
ห้าร้อยค่ะเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เสื้อขาวจำหน้าไว้ด้วยหนึ่งพันบาท
เสื้อดำเท่าไหร่นะ
พันห้า
พันห้าค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะห้าพันเหรอคะอ๋อ
สองพัน
สองพัน
ห้าพัน
เท่าไหร่คะ
ห้าพันห้าพัน สองพันห้า
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าค่ะ
เท่าไหร่ครับ สามพันครับ
สามพันแล้วค่ะข้างบนร่วมด้วยไหมคะข้างบน
ข้างบนนิ่งเลยนะสามพันห้าแล้วครับตอนนี้สามพันห้า
สามพันห้าแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวให้จูเนียร์กอดเสื้อตัวนี้ไว้ก่อนเพิ่มราคาอ่า
เออ สองพันสามนี่ต้องแบบตึงตับหน่อย
อ่า อ่าอ่า
อ้าว
โอ้ สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าครับ
ตู้ไหมคะด้านหลัง เท่าไหร่คะ
สี่พันครับ
ค่ะ
อยากบอกว่า love ได้รัก
อ๋อ มีเต้นอีกเต้นอีก
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
นี่นี่เงินนี่เนี่ยไม่ได้เอาไปใช้นะครับเอาไปทำบุญครับผม
ค่ะ ใช่
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าแล้วค่ะ
ลูกเลิกคนไล่กันเลยต้องเลิก
อ่า
อ่า
งานเลิกงาน
ห้าพันครับ
เริ่มต้นที่มองเห็นเธอก็รักเธอมาก
มามาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับห้าพันห้า
ไม่จำเป็นต้องบอกคำนี้
เอาเร็วเร็วเร็ว
แล้วแล้วยังไม่จ เพลงเลยค่ะ
คนนี้คนนี้
คนนี้อยู่เลย เท่าไหร่คะ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าชนชน
อ่ะชนชนครับชน
ชนห้าพันห้าไปแล้วค่ะคุณพี่
หกพัน
หกพันเต้นต่อค่ะ
ให้รู้ไป
ยังยังเพิ่ง
เลิก
ยังยังยังไม่จบให้รู้ไปขอให้รู้ไป
เอา ประกาศก่อนใช่ไหมครับโอเคโอเค
ประกาศไว้ก่อน
พี่นุ่นมีมีสองมีสองฮุกมีสองฮุก
ให้รู้ไป เอาลากยาวก่อนให้รู้ไ
อ่า
ห้าพันสองให้ถึงเท่าไหร่คะ
ป
เจ็ดพัน
เจ็ดพันค่ะ love love ก่อน love love
Love love you baby ฮะถ้าถ้าต่ำนี่ต้องหลักแสนแล้วล่ะ
อ่า
อ่า
เอางี้ขึ้นหลักหมื่นเมื่อไหร่เห็นตับจูเนียร์แน่นอนค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าท่าต่ำเนี่ยเนี่ยไม่ได้ทำกะโหลกกะลานะครับ
ทำไงคะ
พี่ตุ๊กกี้ original ได้สอนมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ตอนนี้เจ็ดพันแล้วค่ะ
เรียกได้ว่ารู้จริง
ใช่
ใช่
อยากเห็นตับขึ้นมาเลยหลักหมื่น
ครับถ้าใครได้มาเต้นตับกับเนี่ยด้วย
อ่า
แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะพาไปกินตับด้วย
อ่า
อาจูเนียร์คะพี่ประมูลหมื่นนึงนะคะ เจ็ดพันแล้วค่ะตอนนี้
ครับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพัน
หมื่นห้า
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าค่ะ
เจ็ดพันห้า
โอ้โห
คุณพี่อย่ายอมค่ะคุณพี่ที่นั่งอยู่ด้านข้างกล้องสุดหลังว่ะ
แปดพัน
แปดพันแล้วค่ะ
ครับผม
แปดพันค่ะ
เดี๋ยวว่าเอารวมเงินหารกันเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ฉีกให้คนละส่วน ล้อเล่นล้อเล่น
แปดพันครับ
แปดพันแล้วค่ะ
ยังไม่เห็นตัดได้แปดพัน
แปดพันยังไม่เห็นตับค่ะ
นี่อยากเต้นตับนะครับวันนี้
อ๋อ
ตรง
เงินรายได้ทั้งหมดนะคะเราจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
ร้องเพลงอ้อนหน่อยร้องเพลงอ้อนหน่อย
เอาเพลงอะไรดีล่ะ
จูเนียร์พูดภาษาใต้เป็นไหมคะภาษาใต้ยัง
โอ้แย่ละ น้องซิวี่ไม่ได้สอนมันซะด้วย
เอาต้องให้ซิวี่มาบิว
ใช่ครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเจอซิวี่แล้วนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้เอาของเนี่ยก่อนครับ
เนี่ยเนี่ยกดจอดไปอีกค่ะจอดไปอีกค่ะแปด
จอบ
ร้องเพลงอ้อนหน่อยร้องเพลงอ้อนหน่อย
พันค่ะ
แต่เนี่ยจะบอก
แปดพันแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ
แปดพัน
แปดพัน
แปดพันห้า
ห้า
ห้าแล้วค่ะแปดพันห้าค่ะ
สิทธิพิเศษอาจจะตกเป็นของคุณได้นะครับอ่า
อ่าอ่าอ่า
ในการถอดเสื้อใส่แล้วก็ถอดให้ตรงนั้นเลยนะครับ
อ่า
ครับ ถามก่อนครับว่าเสื้อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า นะคะ
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้ามีอีกไหมคะ เราให้เวลาตัดสินใจอ๋อกำลังหัวกันอยู่นะ
นี่ยังไม่เห็นตับเลยนะแปดพันห้า
กำลังกำลังรวมกันอยู่
ไม่เป็นไรครับบางคนอาจจะยังไม่ตื่นนะครับอาจจะยังไม่ตื่นอาจจะยังไม่ตื่นเพราะว่า
ยังไม่ตื่น เอางี้ยังไม่เห็นท่าตับขอขอท่อนตับมาสักสักท่อนหนึ่งเป็นการเรียก
มันต้องมันต้องมีแบบว่าเรียกน้ำย่อยนะครับว่าครับผม
อ่าใช่ อย่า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 เพิ่งเต้นนะคะเออ
อันนี้คือท่าที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์เลยนะครับ
อ๋อ
อ่า คือมันจะมีหนึ่งคลิปครับที่ไม่สามารถออกอากาศได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ทีมงานละอายใจแล้วกันจะเอา
นั่นคือท่าอะไรคะ
ครับท่าต่ำนี่แหละครับมันจะเป็นเพลงทั้งท่อนเลยครับแต่ว่า ไปเที่ยวกันไหม
พอแล้วค่ะ
อ่าพอ
คาไว้ตรงไม้ค่ะ
stop stop ก่อน
คาไว้ตรงไม้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามก๊อฟมาคู่
ครับ
แปดพันห้าค่ะต่อไหมคะ
มีใครอีกไหมครับเท่าไหร่ครับ
ไปเที่ยวกันไหมแล้ว
เท่าไหร่ครับ
แปดพันแปด
แปดพันแปดแล้วค่ะ
แปดพันแปดครับ
ไปเที่ยวกันไหมอ่ะต่อต่ออีกนิดนึงค่ะต่อจะไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
พ่อพ่อเท่าไหร่ครับ เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันแล้ว
ใกล้แล้ว
เก้าพันแล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
อีกประโยคนึง
อ่ะ
ไปกับพี่แล้วสบาย
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
อีกนิดนึงจะหมื่นแล้ว
เก้าพันแล้วค่ะ
นะเอาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยภาคใต้เนาะ
ไปกับพี่แล้วสบายแล้วนะ
ไปกับพี่แล้วสบายแล้วครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเปิดมติให้ประชุมสภากันก่อนค่ะ
เก้าพันสองเก้าพันสองเก้าพันสอง
เก้าพันสองแล้วค่ะ เก้าพันสองแล้ว
ครับ
เขินจังเลยครับ
ไม่ตอนนี้เขากำลังสกิปอยู่
ทีนี้ผมผม ครั้งที่แล้วผมไปประมูลไงครับกาชาติ
ครับ ป่ากาชาติ
ใช่พี่
ผมไปผมไปครับ
พี่บิวแทบไป
อย่าพูด
ภาษาอังกฤษ
เราอย่าพูดเราอย่าพูดดีกว่า
ทำไมคะ
ไม่ควรใช่ไหม
ไม่ควร
โอเค
ไม่ควร
จบ ครับ
เก้าพันสอง
เก้าพันสองนะครับ
เก้าพันสองครับ
เก้าพันสองครั้งที่หนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าพันห้าค่ะเก้าพันห้าครั้งที่หนึ่ง
เก้าพันห้า พี่นุ่นอย่าเพิ่งครับ
ไปกับพี่แล้วสบา
อ่ะอ่ะเอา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 ได้เอาเอาผิวแล้ว
ย
อย่าเพิ่งพี่นุ่นพี่นุ่น
ทำไมคะ
เป็นผมเนี่ยอีกแค่ห้าร้อยผมยอมแล้วหมื่นหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเออ
อ่า
ครับ
เราเราดูเชิงกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
เอออะไรนะครับ
อยาก
เต้นให้จบพูดก่อนดีกว่าว่าหมื่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเต้นให้จบเลย หมื่นหนึ่ง
โอ้โห ก่อนอื่นต้องขอบคุณอย่างแรงนะ
ช่วยกันปรบมือด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เงินนี้ก็อยากจะให้ความสุขส่งกับทุกคนนะครับที่ได้ไปนะครับขอบคุณครับ ห้าสี่สามสอง ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตับตับตับปอยก็เบกกับปอยก็เบกกับปอยก็เบกกับปอยจ้าจ้าปอยก็
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อันนี้แถมอันนี้แถมอันนี้แถม
ไม่น่า
อันนี้แถม
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะเอาสองวัฒนธรรมเกาหลีและอีสานมารวมกันได้นะคะเอาละค่ะขอเชิญคนที่ประมูลหมื่นหนึ่งมีมีใครจะประมูลเพิ่มอีกไหมคะเดี๋ยวกลับมาทั้งไส้ทั้งพุงเลยนะคะคราวนี้
ครับ ครับ
ไม่มีนะคะหนึ่ง
หนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งค่ะเรานับแล้วนะคะ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาท
หมื่น พี่ไม่มีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตกใจ
เขาคันครับเขาคันตรงนี้เขาคันเนี่ย
ตกใจ ตกใจเลยแบบเฮ้ย
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สอง และ หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สามเชิญค่ะ
เอกฉันท์ครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ มา
เดี๋ยววิ่งแบบไปรับมาดีกว่านี่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องจูเนียร์ไปรับเลยดีกว่า
อ่า
โอ้โห มาแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วนะคะคุยนิดนึงนี่ชื่ออะไรคะ ค่ะพี่เปิ้ลนะคะ
เปิ้ลนะครับ
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลฝากสักประโยคได้ไหมคะกับน้องจูเนียร์
ครับ
พี่เปิ้ลพูดหน่อยดีกว่า
เอานี้ไหมครับเอานี้ไหมครับพี่เปิ้ล
เออ
พูดถึงความรู้สึกหน่อย
มันมีความสุขนะครับพี่เปิ้ล
อ่า
พี่เปิ้ลต้องลองไม่งั้นพี่เปิ้ลจะไม่รู้
เออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่ให้ไม่เป็นไรพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลหลับตานี่ไม่มีใครเห็นแล้วเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่เออเออ
หลับตาไม่มีใครเห็นแล้ว
พี่พี่เปิ้ลลองลองใช้นี้หลับตานะครับแล้วก็เต้นไง
อ่า
อ่ะ
นะจะไม่มีใครเห็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจูเนียร์ร้องอ่ะหนึ่งสองสาม ขอพื้นที่ค่ะพี่เปิ้ลบอกขอพื้นที่ค่ะ
อ๋อต้องเต้นกันหมดนะครับ
อ๋อ
คือไม่ยอมนะครับ
พี่น้ำนุ่นเหรอ
ขอขอนะครับเมื่อกี้ได้ยินว่าตุ๊กตาไปเออใช่ไหมครับ เมื่อกี้อยู่ห้องแต่งตัวได้ยินไหมครับ
ได้ยินเหรอคะ
ได้ยินครับ
ก็แค่นั้นก็จะเป็นลม
คือเขาเต้นทั้งหมดสี่คน
มาเต้นไม่ได้
โอ้ยผมก็เต้นไม่ค่อยเป็น
ร้อง เออร้องเลยดีกว่าจูเนียร์
มามามาพี่วินต้องต้องต้องไม่ได้แล้วถึงขนาดนี้แล้วมา
อ่ะร้องเลยดีกว่าอ่ะวางวางวางสคริปต์ก่อน
ห้าสี่สามมันต้องมีท่าท่าพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อม
ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ถ้าพร้อมพี่ต้องขาขวานำขาหน้า
ต้องต้องขาขวานำครับ
นำขาซ้าย
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ทำหน้าให้ดูเป็นเกาหลีที่สุด
โอ้โห
โอ้โห
ยากเลยตรงเนี้ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ยากเลยล่ะ
แต่ก็ หน้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ทุกวันนี้นอนกี่แล้ว
อ่ะโอเค
อ่ะห้าสี่สามสองไปเที่ยวกันไหม
ค่ะ
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 เออตับเออขอบคุณครับ
จบแล้วเหรอคะอ๋อจบแล้วนะคะจบแล้วนะ
จบแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับท่านใดที่อัดคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรขอกรุณาครับอย่าเอาไปเผยแพร่ที่ไหนครับให้เรารู้กันที่นี่ที่เดียวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องจูเนียร์มอบเมื่อกี้ยังไม่ได้มอบแบบเป็นทางการ
โอเค ครับ
โอเคครับครับผม
เลย สวมให้เลยค่ะเหมือนเสื้อสามารถ
ขอขอขอสวมให้นะครับ
เดี๋ยวส่งให้ครับ
เอาอ้าแขนรอเลยค่ะพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
นี่พี่เปิ้ลหันขากล้องด้วยค่ะอ่า วันนี้นะคะพี่ๆทีมงานของเรานะคะสื่อมวลชนมาหมดเลย
ครับ
และรูปของพี่เปิ้ลนะคะก็จะได้ลงหนังสือแพรวสุดสัปดาห์สันปกกาวด้านในของพี่เปิ้ล
เห็นตรงไหน
อ๋อเหรอ
พี่น้ำนุ่นครับ
ขอโทษค่ะ เห็นสันปกใช่ค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณน้องจูเนียร์ด้วยครับขอบคุณครับ
จูเนียร์ด้วยอ่ะให้จูเนียร์ฝากอะไรสักเล็กน้อย
ก็ความสนุกยังไม่จบแค่นี้ครับเดี๋ยวจะต้องมีโชว์ของ The Star เจ็ดอีกครับผมทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเจอกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตายแล้วเราได้เพิ่มมาหมื่น